สวัสดีครับผม <coughs> กับผมนักศึกษาทวิภาคีไทยอิสราเอล ตานะครับผม วันนี้นะครับ ทางสถาบัน AICAT นะครับจัดงานOpen Day ครับ เป็นงานเปิดบ้านของที่นี่ครับ จะมีนักศึกษาจากหลาย ๆ ชาติเลยครับ ที่มาเรียนที่นี่ มาฝึกงานที่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เดินไปรอรถกันครับ <laughs> จะมีรถมารับ 9 โมงนะครับ ซึ่งตอนนี้ 8 โมง 50 นาทีแล้วครับ โอ้เรายังไม่ถึงเลยครับ <laughs> ไปครับรีบๆ นี่ครับผม
เข้าไปเยอะจริงเลยเว้ย
ขึ้นรถแล้ว รถโรงเรียนมารับครับ <laughs> โอ้
โอ้มืดเลยอ่ะ
มองไม่เห็นคน โอ้ ไหนครับเนี่ย แวบ
แนมกูหนียาว
<laughs> สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับ
มาทันนะครับ เหี้ย
พิดานบ้าน 57ครับ
ไปครับ มีบูธโชว์แสดง ของต่างๆนะครับ ว้าว ลองเข้าไปดูด้านในกันครับ มาเดินเที่ยวภายในงานครับผม งานนิทรรศการนะครับผม The Lion of Science ต่างๆ ตู้คอมอันนี้ตัวรับสัญญาณเป็นระบบอัตโนมัติให้น้ำให้ปุ๋ยครับ น่าจะตัวประมาณนี้ครับอยู่ในแปลงปลูกพืชมีทุกฟาร์ม นี่ระบบให้น้ำ Land Support Multiport อันนี้เครื่องยัง โอ้ อันนี้เมล็ดพันธุ์ น่าจะเป็นแบบทดลอง แฟ้มไหนยืนเทียบขนาดให้หน่อยนั่งเทียบขนาดไหน น่าจะเป็นฟักทองครับโอ้ ใหญ่มาก <laughs> ก็มีต้นต่างๆระบบโซลาร์เซลล์ครับ กันฝนได้ เป็นในการโชว์พวกเครื่องจักรกลต่างๆครับ โอ้เท่มากเลย นี่โดรนครับ จอห์นเดียร์คันใหญ่เริ่มเลยครับผม เท่มากเลย นี่ครับ รถจอห์นเดียร์ ด้านหลังผมครับ คันใหญ่มากแล้ว โอ้ คันใหญ่ เริ่มเลยครับ อันนี้น่าจะตัว 175 เนี่ย 6090M ครับ แล้วก็มีรถ น้อยๆ อันนี้เป็นรถเครนครับ อันนี้ใช้ทำต้น ขึ้นต้นอินทผลัมครับ อันนี้รถเครนน้อยก็มีครับ นั่นก็รถเครนครับ ไป นี่ครับโซนของกินครับผม มีไม่น้อยครับไปหาเลาะ นี่ครับผม ได้ฮอทดอกมากินครับ อันหนึ่งครับ 25 shekel ไปหามองนั่งกินกัน
สาวผมทองสาวผมทองสาวผมทอง
เฮ้ยสาวมาเซียไม่ใช่เหรอมาเลเซียไม่ใช่เหรอรัสเซียไม่ใช่เหรอ
เรากินก่อนแล้วครับ
สาวรัสเซียมันไม่มี
การแสดงโชว์จากนักศึกษาเวียดนามครับผม ได้
เอ็นที่ต้องเอวอ่ะ
การแสดงจากนักศึกษาไทยครับ
ไก่
Just want to stay the peace where no conflict. Thank you. Please enjoy. Give it up for Myanmar.
มาครับ กัมพูชาครับผม
And I'm Kelvin Ombati. We are both group leaders for Kenya, Cape Verde, and Gambia. And today we have a performance for you.
อันนี้เป็นซุ้มของ AICAT นะครับผม
เชียงขายนะ
โหเราต้องทำให้มันทะลุ
เชียง
ลาดอ่ะ
อยู่เนี่ย ทำไมนะเนี่ยมีเชียงใหม่ขายนะ ไม่ดิเชียง
เพื่อนรวมหมดอะไร
นั่งเงาแล้วครับ นี่ครับผม กลับแล้วได้เทปได้เสื้อจอร์เดียมาตัวนะครับผม โอ้ ยอดครับงาน วันนี้กลับแล้วครับ ฟ้ามืดครึ้มแล้วครับเมื่อกี้ ฝนตก <laughs> ครับผม งานมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผม คล้ายๆเป็นงาน โชว์สินค้านวัตกรรมบ้านเขา แต่ก็ที่นี่ก็ คล้ายๆกับเป็นบ้านนอกครับ ปีหนึ่งจะมีหนหนึ่ง
มีผมมีแมสปะ
มีอยู่ครับผม
ผมแมสดิ
โอเค <laughs> ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาด กราบขออภัยด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ